สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำหอยครางลวกนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยเอาหอยครางลงไป หอยครางลวกไว้สักสิบวินาทีนะคะ ใส่กับน้ำเดือดจัดๆนะคะ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วในน้ำเดือดจัดนะคะ ลวกทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบแบบให้เป็นเลือดออกแดงก็ลวกไว้ห้านาที รสชาติก็จะออกเค็มๆค่ะ แต่ก็อร่อย ต่อไปเราก็ไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะมีสองสูตรนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับ น้ำจิ้มปลาร้าซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มปลาร้าเราจะใช้พริกแดงนะคะ ส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ด เราจะใช้พริกเขียวเป็นพริกบ้านนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มก็ไม่ยากนะคะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีกระเทียมพริกผักชีใส่ ทั้งต้นทั้งรากเลยนะคะ มีมะนาวน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสน้ำปลานะคะ หลังจากที่ทำเสร็จเราก็ไปดูกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็ เราจะเอาไปปั่นนะคะ หรือว่าใครจะโขลกก็ได้นะคะ ใส่กระเทียม ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชี ผักชีใส่รากเข้าไปด้วยนะคะ น้ำจิ้มเราจะได้หอม กลมกล่อมนะคะ แล้วก็จะมี น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ส่วนส่วนผสมนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ เราปรุง เอาตามรสที่เราชอบได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้สูตรก็เดี๋ยวลงให้ใต้คลิปนะคะ น้ำจิ้มเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เรากะเอาเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนใครชอบนัวก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสค่ะ
บ่ใส่เกลือนะ
ใส่มะนาวลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ารสชาติมัน ยังจืดอยู่นะคะ เราก็เติมเกลือลงไปได้เลยนะคะ อันนี้นะคะขั้นตอนแล้วนะคะ น้ำจิ้มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ น่าอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มปลาร้าซีฟู้ดนะคะ แซ่บมากค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ส่วนต่อไปเราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มสูตรที่สองเป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ด ธรรมดานะคะ ที่ใส่น้ำปลานะคะ ก็จะมีส่วนประกอบวัตถุดิบเหมือนเดิมนะคะ กระเทียม พริก ผักชี น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ใส่รวมลงไปเลยนะคะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงชูรสค่ะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะ ที่เราใช้เครื่องปั่น ปั่นก็เพราะว่าจะได้ให้เนื้อเขาละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็ ใส่ถ้วยเลยค่ะ จากที่เราชิมรสไปแล้วนะคะ บ้านเราเป็นคนกินรสจัดนะคะ เราก็จะเติมน้ำปลาลงไปอีกนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบทานรสจัดก็ลดพริกแล้วก็น้ำปลาลงก็ได้นะคะ สำหรับน้ำจิ้มสองสูตรที่เราทำนะคะ ฝั่งขวามือที่เป็นสีแดงจะเป็นน้ำจิ้มปลาร้า ส่วนซ้ายมือจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ